สวัสดีครับวันนี้ EP ห้า นะครับ สำหรับอชิตะนะครับ ก็ หลายๆคนนะก็ มีข้อสงสัยหลายๆประการเนาะ อันนี้ก็เล่าถึงการไปบ้านน้องครั้งแรกนี่คือวันนั้นเล่นอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัย นะครับช่วงนั้นอุ๋งอิ๋งก็ยังเต้ยลาอยู่นะครับ หลังจากเต้ยลาเสร็จคนของขึ้นรถก็ได้รับโทรศัพท์ว่า ทองพูนนะครับ แบ่นะแบ่น้อยทองพูนนะครับ ก็ได้จากไปนะครับ พอรู้ข่าวแล้วก็ขับรถตามกันไป ก็ในคลิปก็จะเห็นนะครับเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับพอไปถึงมีอะไรที่จะช่วยได้ เราก็ช่วยอยู่แล้วนะครับก็คือ ได้ทำการเป็นคนขุดหลุมฝัง นะครับร่างทองพูนตรง ต้นมะม่วงเนาะแถวต้นมะม่วงนะก็ยังจำได้อยู่ นะครับ ก็ ช่วงนั้นก็อีหลาก็เศร้านะครับ ธรรมดาเนาะ การจากไปนะครับมันก็ต้องมีการสูญเสีย การจากการลาจากการพลัดพรากจากสิ่งของที่ตัวเองรักมันก็ มีความเสียใจนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา วันนี้ก็คือครั้งแรกที่ได้ไป ก็ได้ไปเจอบ่าวโทนนะครับแต่ว่าบรรยากาศมันไม่ได้คุยอะไรกันมากนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าบรรยากาศมันซึมมันเศร้ามันโศกเศร้านะครับ นั่นก็ครั้งแรก ที่ไปบ้านน้องเลยนะ ไม่รวมกับการเอาของไปให้นะครับอันนั้นเอาของไปให้คือส่วนมากเขาไม่ได้ลงรถนะครับตอนนั้นน้องภูมิอยู่ก็ให้ ภูมิเป็นคนมารับนะครับ ส่วนหลายๆท่านก็อยากรู้ว่า เอ้าไม่มีครอบครัวเหรอ นะครับไปกับน้องแบบนั้นครอบครัวไม่ว่าเหรอ สำหรับส่วนตัวผมก็ ทำการหย่า ก่อนน้องมานะครับก่อนน้องมา ก่อนน้องมาประมาณเกือบปีนะนะครับก็ทำได้การหย่าด้วยเหตุผลส่วนตัว นะครับ ก็มีลูกชายหนึ่งคนก็คือน้องอาชินี่แหละ นะครับเด็กชายอาชิตะนี่นะครับที่ตั้งชื่อช่องเนาะ นะครับเพราะว่าจริงๆผม ชื่ออารัตกล้านะครับ ถ้าเป็นเพื่อนในเฟซก็จะเห็นเนาะ อารัตกล้ารักษาจิตนะครับเป็นคนอำเภอชุมแพหรือบ้านเกิด ก็ได้มาทำงานที่ บุรีรัมย์นะครับก่อนบุรีรัมย์ก็อยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีอันนั้นอยู่นั่นประมาณสามปีนะครับจากกรุงเทพ ก็ไปอยู่ที่วารินชำราบแล้วก็มาอยู่ที่บุรีรัมย์ ได้ประมาณสิบ ปีนิดๆนะครับ ก็เป็นเหตุผล นะครับ ส่วนการดูแลครอบครัวผมก็ ดูแลเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็คือ ก็ด้วยความที่มีลูกชายคนเดียวนะ ก็ลูกก็อยู่กับแม่นะครับ อยู่กับตากับยาย นะครับ ผมก็ทำงานอยู่ในพื้นที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ก่อนหน้านั้นก็เปิดร้านอาหาร นะครับ เปิดร้านอาหาร มีวงดนตรีมีอะไรนี่นะครับ ก็เกิดความ เบื่อหน่าย นะครับ เพราะว่า ปัญหาร้านอาหารหลายๆคนถ้าเคยเปิดก็จะรู้เนาะ ก็ พออุ๋งอิ๋งมาก็เข้าทาง นะครับ การติดตามอุ๋งอิ๋งสิ่งที่ได้คือความสุขครับ ความสุขแล้วก็สังคมเพื่อนใหม่ๆนะครับ มิตรภาพดีๆที่มีให้กันตลอดมานะครับ มันเป็นอีกโลกอีกโลกหนึ่งนะครับส่วนตัวผมผมก็ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับ คือในพื้นที่จังหวัด นครราชสีมาบุรีรัมย์อันนี้เป็นพื้นที่ทำงานนะครับ สุรินทร์ นะครับ เรามีโอกาส ก็คืออีสานใต้และภาคตะวันออกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่เราทำงานอยู่แล้ว นะครับ ด้วยลักษณะการทำงานก็คือ ไม่ได้มีเวลาตายตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราเคลียร์งานทำ หน้าที่ตัวเองให้ไม่บกพร่อง ก็ได้มีเวลา ไป ทำตามใจตัวเองนะครับ ไม่ได้ ไม่มีใครบังคับ นะครับ ไปตามใจปรารถนา นะ หลายๆคนก็บอกว่าโอ้อิจฉาเด้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เชื่อว่าคนที่รักอุ๋งอิ๋งทุกคนจะ มีความรู้สึกเหมือนกันนะครับ ก็อบอุ่นนะครับ เห็นไหม ก็เหมือนหลายๆคนนะครับ เวลาอย่างลูกสาวไป ต่างประเทศเนี่ยก็มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่มีความรักความห่วงใย เพราะว่าทุกคนมีหัวใจเดียวกัน ไปส่งมันก็มีความอบอุ่นนะฮะ มันก็ขยายฐาน เอฟ ซี ออกไป นะครับ ส่วนตัว ผมก็คืออยู่กับอุ๋งอิ๋งนี่ก็คือถือว่าเป็น ทุกคนหลายๆคนอาจจะไม่ทุกคนหลายๆคนก็รู้จักว่า โอเคเราก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความใกล้ชิด นะครับ กับอุ๋งอิ๋งและครอบครัวนะครับพ่อเอกแม่หน่อยนะฮะ ก็ ครับก็หลักๆเลยเวลาเราไป กับน้องนะครับการขับรถ อยู่หลังเวทีหลักๆเลยคือจะ save พ่อเอกนะฮะ ก็คือพอถ้าเป็นไปได้นะครับคือเมื่อพ่อเอกขับรถถึงหน้างานนะครับก็ จะให้พ่อเอกเป็นคนได้พัก นะครับเพราะว่า เราต้อง save เพราะว่าความสำคัญของพ่อเอกก็คือเป็น ผู้นำทางผู้นำ นะครับก็คือเป็นคนขับรถนั่นแหละ นะครับเราก็ต้อง save พ่อเอกก็คือให้ได้พักผ่อนมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ที่เป็นความหวังของทุกๆคนในการเดินทางให้ตลอดปลอดภัยนะครับ หรือบางครั้งถ้า คนในรถ คือหลับ จังหวะทานกาแฟเข้าห้องน้ำเนี่ยเราจะได้สลับกัน ก็คือหนึ่งแหละ save พ่อเอกให้ได้พักผ่อนเพื่อขับรถ ปลอดภัยแล้วก็คนในรถ จังหวะที่อยู่ในรถคือได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ นะครับก็เป็นความอบอุ่นนะครับอุ่นใจไปด้วยกัน หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเห็นและคงเข้าใจนะครับ ส่วนท่านที่ไม่เข้าใจ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยตอนนี้ก็คือมีฐาน เอฟ ซี เยอะนะครับหลายบ้าน มาช่วยกันนะครับมีทีม ภาคสนามบ้างหรือมาเป็นส่วนตัวบ้างพอเวลา ผ่านไปเนี่ย ก็ทำให้มีความสนิทสนมรู้จัก รู้ ที่มาที่ไปรู้ว่าแต่ละคนหน้าที่การงานมีมาด้วยจิตใจที่แบบมีความรักนะครับ ส่วนทุกคนจะยกกล้องขึ้นมาถ่ายบ้างตามวาระโอกาสอันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ บางคนก็มีช่องบ้างบางคนไม่มีช่องบ้างบางคนก็ลงตาม ช่องทาง Facebook TikTok YouTube อะไรเงี้ยผมว่า คนที่ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีอะไรมากเหมือนผมทำ YouTube หลายๆท่านก็รู้เนาะก็คือเราทำไปบางครั้งมันเป็นอะไรที่โพสต์ออกไปเพื่อให้ ให้แบ่งปันความสุขในสิ่งที่เรามีนะครับอันนี้ สบายสบายนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจมาตลอดนะครับ เราต้องไปด้วยกัน นะครับ อย่างมั่นคงนะครับเป็นปึกแผ่นนะครับ หลายๆบ้านรวมหลอมรวมหลายๆคนหลอมหลอมรวมมีใจเป็นหนึ่งเดียว นะครับเพื่อลูกสาวนะครับ แม่หน่อยพ่อเอก นะครับทีมงานรถตู้ ให้กำลังใจกันนะครับถึงบอกว่ากำลังใจนะครับสำคัญที่สุดเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ